แดงบ่คะแต่วันนี้ชาบ่ฮู้ว่าคือหมากอีหยังหมากเขาเวลาสุกนี่บ่แน่ใจว่าเป็นสีแดงๆบ่นะคะตรงจุดนี้นะคะมาเบิ่งนำกันนี่นะคะสวัสดีค่ะดิชากสิพามาเบิ่งอู้มาเบิ่งฟังสีบ่ออกบ่ฮู้ต่อดิชาก็บ่ฮู้ว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะแต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆมันก็งามเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะนี่นะคะแต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะเสียงนกเสียง อ่าสัตว์ตอนกลางคืนหรือเสียงแมงไม้เสียงกบเสียงเขียดนะคะเสียงธรรมชาติดังมากๆเลยดิชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมนะคะมือนี้เนี่ยนั่นค่ะคือใบของเขานี่คือหมากของเขานะคะนี่ค่ะเบิ่งให้ชัดๆเบิ่งให้ชัดๆแดงๆบ่ค่ะแต่วันนี้ชาบ่ฮู้ว่าคือหมากอีหยังหมากเขาเวลาสุกนี่บ่แน่ใจว่าเป็นสีแดงๆบ่นะคะตรงจุดนี้นะคะมาเบิ่งนำกันนี่นะคะสวัสดีค่ะดิชากสิพามาเบิ่งอู้มาเบิ่งฟังสีนั่นค่ะคือใบของเขานี่คือหมากของเขานะคะนี่ค่ะเบิ่งให้ชัดๆเบิ่งให้ชัดๆเห็นตอนกลางคืนนะคะตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะผู้ใดหูบอกดิชาเนี่ยค่ะบอกเนี่ยว่าเป็นต้นอีหยังนะคะสิได้หูนะคะหมากผลของเขานี่ค่ะสุกนะคะลักษณะแบบนี้ว่าท่านสุกดิชาบัวมันก็จะกินบ่ได้ดอกแต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมาก บางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัมบ่แม่นดอกเนาะอินทผลัมสิเป็นแบบนี้ดิชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกินแต่ว่าอินทผลัมแต่สุดท้ายแล้วบ่คือคือบักหมากนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังที่มันจะออกหมากแดงๆนั่นบ่ค่ะแต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะดิชาก็เลยบอกว่าต้นอีหยังทีนี้ผลของเขาเป็นแบบนี้นะคะมาดูตอนกลางคืนเดี๋ยวรอบใหม่สิพามาดูตอนกลางวันอีกรอบนึงนะคะว่าเป็นต้นอีหยังนะคะเดี๋ยวนะคะค่ะนี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้านเหมือนใบหยังนะคะแต่ว่าบ่โอบ่ฮู้ ดิชากับบ่ฮู้ว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะแต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆมันก็งามเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะนี่นะคะแต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะเขาหอยเต็มไปเบิดเลยนะคะหมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออกเหมือนหมากน้อยผาลำแต่สุดท้ายแล้วบ่คือคือบักหมากนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังที่มันจะออกหมากแดงๆนั่นบ่ค่ะแต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ใบที่นะคะก็เลยเอามาให้ชมค่ะนี่เบิ่งนะคะเบิ่งนะคะหมากอีหยังล่ะคะ หูบ่ นี่หมากอีหยังดิชาก็เอามาให้เบิ่งหลายรอบเอามาให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ค่ะเป็นตอนกลางวันแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนคนบอกให้ดิชาฟังแน่มีผู้ใดอูแน่ว่าคือต้นอีหยังนี่นะคะเพิ่นว่าปลูกไว้นี่มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะเป็นเหมือนไม้ประดับมันอยู่ข้างๆป่าแต่เป็นการปลูกของคนแต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอ่ะคนบอกให้ดิชาฟังแน่มีผู้ใดอูแน่ว่าคือต้นอีหยังนี่นะคะเพิ่นว่าปลูกไว้นี่มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะเป็นเหมือนไม้ประดับมันอยู่ข้างๆป่าแต่เป็นการปลูกของคนแต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรเดี๋ยวนะคะดิชาจะเอาให้เบิ่งอีกนี่นะคะเห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาคือต้นอีหยังแต่ก็อยากให้ทุกที่นะคะก็เลยเอามาให้ชมค่ะนี่เบิ่งนะคะเบิ่งนะคะหมากอีหยังล่ะคะ หูบ่ นี่หมากอีหยังดิชาก็เอามาให้เบิ่งหลายรอบเอามาให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ค่ะเป็นตอนกลางวันแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนสุกนะคะลักษณะแบบนี้ว่าท่านสุกดิชาบัวมันก็จะกินบ่ได้ดอกแต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมากบางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัมบ่แม่นดอกเนาะอินทผลัมสิเป็นแบบนี้ดิชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกินแต่ว่าคืนเนาะก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดนะคะนี่ นี่เอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งหมากอีหยังบอกแน่เด้อค่ะว่าเป็นหมากอีหยังตอนแรกนึกว่าหมากน้อยแต่ว่าใบมันคือใบ ใบต้านมันนี่นี่นะคะฟังแล้วก็มีความสุขใจสุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจ เสียงธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงไม้ โอ้ยมีความสุขใจค่ะเขาได้อยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียง อ่าสัตว์ตอนกลางคืนแล้วเสียงแมงไม้เสียงกบเสียงเขียดนะคะเสียงธรรมชาติดังมากๆเลยชาบรรยากาศยามค่ำคืนไม่ชมนะคะมือนี้เน้นตอนกลางคืนนะคะตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะผู้ใดหูบอกดิชาแน่ค่ะบอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะสิได้หูนะคะหมากผลของเขานี่ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วนะคะบัดนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอีหยังนะคะตรงจุดนี้นะคะงามอยู่นะคะนี่ค่ะเขาเขาออกมาเป็นพวงๆเป็นเครือๆนะคะตรงจุดนี้เป็นพวงๆเป็นเครือๆงามอยู่นะ เสียงธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงไม้ โอ้ยมีความสุขใจค่ะเขาได้อยู่กับธรรมชาติค่ะนี่ค่ะเขาหอยเต็มไปเบิดเลยนะคะหมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออกเหมือนหมากน้อยเสียง ฟังเสียงแมงธรรมชาติเสียงแมงธรรมชาติที่ค่อนข้างดังนะคะดังมากๆแล้วก็ เป็นเสียงแมงธรรมชาติที่ค่อนข้างดังมากๆนะคะ นี่นะคะ ต้นมีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆนะคะต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะอยู่ในมุมมืดๆนะคะแล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไรเพราะวันเป็นมุมที่มีเสียงผาลำแต่สุดท้ายแล้วบ่คือคือบักหมากนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังที่มันจะออกหมากแดงๆนั่นบ่คะแต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ใบโอ้ นะคะตรงนี้นะคะดิชาก็จะไม่ให้เบิ่งละค่ะแต่ว่าบ่ฮู้นะคะว่าเป็นหมากอีหยังแต่ก็อยากให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะทุกๆคนเห็นแล้วก็ว่าบอกดิชาเนี่ยว่าเขาคือต้นอีหยังหมากอีหยังแต่บ่ทันผาลำแต่สุดท้ายแล้วบ่คือคือบักหมากนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังที่มันจะออกหมากแดงๆนั่นบ่คะแต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ใบมันคือใบต้านนะคะต้นมันคือใบต้าน นี่ค่ะผลมัน นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะดิชาเอาให้เบิ่งต้นเขาค่ะต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะอยู่ในมุมมืดๆแต่ก็มีลักเพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดหูนะคะตรงนี้นะคะเขาปลูกไว้นานแล้วเป็นปลูกไว้ข้างๆป่านะคะแต่ว่าบ่หูนะคะดูนะคะดูนะคะนี่นะคะต้นนี้หยังลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้มันคือใบต้านนะคะต้นมันคือใบต้าน นี่ค่ะผลมัน นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะดิชาเอาให้เบิ่งต้นเขาค่ะต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะอยู่ในมุมมืดๆแต่ก็มีลักไว้นะคะมีพี่น้องเขาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะดิชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะสุกนะคะลักษณะแบบนี้ว่าท่านสุกดิชาบอกว่ามันก็จะกินบ่ได้ดอกแต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมาก บางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัมบ่แม่นดอกเนาะอินทผลัมสิเป็นแบบนี้ดิชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกินแต่ว่าเสียงนกเสียง อ่าสัตว์ตอนกลางคืนแล้วเสียงแมงไม้เสียงกบเสียงเขียดนะคะเสียงธรรมชาติดังมากๆเลยชาบรรยากาศยามค่ำคืนไม่ชมนะคะมือนี้นะคะนี่ค่ะเขาหอยเต็มไปเบิดเลยนะคะหมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออกเหมือนหมากหน่อยมาตอนมืดๆดีละค่ะนิชากับมักมาตอนมืดๆแต่ว่ามือใดที่สมมติว่าแต่เว้นสิแวะมาเบิงแวะมาให้เบิงอีกนะคะนี่ค่ะเป็น หมากยังบูหรอกค่ะนี่ค่ะแต่เห็นว่าเขาสวย เสียงธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงไม้ โอ้ยมีความสุขใจค่ะเขาได้อยู่กับธรรมชาตินั่นค่ะคือใบของเขานี่คือหมากของเขานะคะนี่ค่ะเบิ่งให้ชัดๆเบิ่งให้ชัดๆนะคะสวนมองนีนะคะเสียงต่างๆมากมายหลีลิงเล่ไล่นะคะดังละงมมีความสุขทีเดียวนะคะนี่ เสียงหลีลิงเล่ไล่ยามค่ำคืนนะคะตอนนี้นี่นะคะฟังแล้วก็มีความสุขใจสุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจไว้นะคะมีพี่น้องเขาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะดิชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะเห็นตอนกลางคืนนะคะตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะผู้ใดหูบอกดิชาเนี่ยค่ะบอกเนี่ยว่าเป็นต้นอีหยังนะคะสิได้หูนะคะหมากผลของเขานี่ค่ะบ่โอบ่หู ดิชากับบ่หูว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะแต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆมันก็งามเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะนี่นะคะแต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะนี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้านเหมือนใบหยังนะคะแต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะต้นเขามีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆเลยนะคะตรงจุดนี้ เสียงธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงไม้ โอ้ยมีความสุขใจค่ะเขาได้อยู่กับธรรมชาติเพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดหูนะคะตรงนี้นะคะเขาปลูกไว้นานแล้วเป็นปลูกไว้ข้างๆป่านะคะแต่ว่าบกหูนะคะดูนะคะดูนะคะนี่นะคะต้นนี้หยังลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้านเหมือนใบหยังนะคะแต่ว่า มาตอนมืดๆดีละค่ะนิชากับมักมาตอนมืดๆแต่ว่ามือใดที่สมมติว่าแต่เว้นสิแวะมาเบิงแวะมาให้เบิงอีกนะคะนี่ค่ะเป็น หมายังบูหรอกค่ะนี่ค่ะแต่เห็นว่าเขาสวยมาตอนมืดๆดีละค่ะนิชากับมักมาตอนมืดๆแต่ว่ามือใดที่สมมติว่าแต่เว้นสิแวะมาเบิงแวะมาให้เบิงอีกนะคะนี่ค่ะเป็น หมายังบูหรอกค่ะนี่ค่ะแต่เห็นว่าเขาสวย นี่นะคะเห็นปะคะ เสียงแมงธรรมชาติดังมากๆเลยนะคะดีค่ะพามาเบิงหมากใหม่หมากเอียงก็บูฮูละค่ะดีเห็นมันสวย นี่นะคะเห็นปะคะ เสียงแมงธรรมชาติดังมากๆเลยนะคะดีค่ะพามาเบิงหมากใหม่หมากเอียงก็บูฮูละค่ะดีเห็นมันสวยค่ะนี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้านเหมือนใบหยังนะคะแต่ว่าสวยนะคะมีพี่น้องเขาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะดิชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะคนบอกให้ดิชาฟังแน่มีผู้ใดอูแน่ว่าคือต้นอีหยังนี่นะคะเพิ่นว่าปลูกไว้นี่มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะเป็นเหมือนไม้ประดับมันอยู่ข้างๆป่าแต่เป็นการปลูกของคนแต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอะเห็นตอนกลางคืนนะคะตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะผู้ใดหูบอกดิชาแน่ค่ะบอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะสิได้หูนะคะหมากผลของเขานี่ค่ะผาล่ำแต่สุดท้ายแล้วบ่คือคือบักหมากนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังที่มันจะออกหมากแดงๆนั่นบ่ค่ะแต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะนี่ใบค่ะนี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้านเหมือนใบหยังนะคะแต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะต้นเขามีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆเลยนะคะตรงจุดนี้ นี่นะคะ ต้นมีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆนะคะต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ในมุมมืดๆนะคะ แล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไร เพราะวันเป็นมุมที่มีเสียงเพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดหูนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาปลูกไว้นานแล้วเป็นปลูกไว้ข้างๆป่านะคะ แต่ว่าบกหูนะคะ ดูนะคะดูนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้หยังลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้บ่แมนนะคะ แต่ว่าต้นนี้ยังบ่หูนะคะ เดี๋ยวต้นกลางวันสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะแล้วก็สิไปถามผู้รู้อีกเทื่อนึงนะคะ แต่ก็ไม่รู้แต่ก็อยากให้รู้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนบอกนิชาด้วยเบิ่งเสียงนกเสียง อ่าสัตว์ตอนกลางคืนหรือเสียงแมงไม้เสียงกบเสียงเขียดนะคะ เสียงธรรมชาติดังมากๆเลยนิชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนไม่ชมนะคะ มือนี้มันคือใบตาลนะคะต้นมันคือใบตาลนี่ค่ะผลมัน นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะนิชาเอาให้เบื้องต้นเขาค่ะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ในมุมมืดๆแต่ก็มีลักษณะเราไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เดี๋ยวนะคะนิชาจะเอาให้เบื้องอีกนี่นะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะค่ะน้องเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาคือต้นอีหยังแต่ก็อยากให้ทุกท่านนั่นค่ะ คือใบของเขานี่คือหมากของ